ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอน เหรียญหลวงปู่สวงวัดไพรช่วยไม่ให้ตายหมู่ หลวงปู่สวงคือพระอริยสงฆ์ผู้อยู่เหนือโลก ท่านสมถะ เรียบง่าย มีความอุเบกขาสูงสุด อยู่อย่างสันโดษ ไม่สะสมสิ่งใด และไม่ยึดติดกับสิ่งใดๆเลย หลวงปู่เป็นพระผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ให้ความเมตตา ให้ความอบอุ่น ให้ทุกอย่างกับลูกหลาน ยามใดที่ลูกหลานเกิดความขัดสน หลวงปู่ก็จะให้โชค ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้กำลังใจ ยามที่มีเรื่องทุกข์ใจ พอได้เห็นหน้าหลวงปู่ ความทุกข์ความโศกเศร้าก็หายไป หลวงปู่เป็นพระผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆท่านไม่เคยบ่นว่าเหนื่อย หลวงปู่ยังมีความอดทนเป็นเลิศ เพราะในยามที่ป่วย ก็ไม่เคยแสดงให้เห็นว่าป่วย ในคลิปนี้ เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่หลวงปู่ให้ความเมตตา ช่วยเหลือพยาบาลสาวแห่งเมืองช้าง จังหวัดสุรินทร์ เธอมีนามว่านางสาวณัฐินันท์โภคทรัพย์ เธอผู้นี้มีความภูมิใจในอาชีพพยาบาลของเธอมาก เพราะว่าทำให้เธอ ได้ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่มีความเจ็บป่วย ด้วยโรคภัยต่างๆนานา เธอมีความสุขใจทุกครั้ง ที่เห็นคนไข้ของเธอหายป่วย เมื่อใดที่เธอว่างเว้นจากงานประจำแล้ว เธอจะไปวิ่งออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรง จากการเริ่มวิ่งเพียงแค่ออกกำลังกาย นานเข้านานเข้า กลายเป็นการลงวิ่งแข่งขันในงานต่างๆ จนได้ถ้วยรางวัลติดไม้ติดมือกลับมานับเป็นร้อยถ้วย และสนามแต่ละสนามที่เธอไปวิ่ง ไม่ได้อยู่ใกล้กับที่พักเลย ทำให้เธอต้องตื่นเช้า และขับรถไปเอง แต่ทุกครั้งที่เธอต้องเดินทาง มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่เธอไม่เคยที่จะลืมนำเอาติดตัวไปด้วยเสมอ นั่นก็คือ เหรียญหลวงปู่สวง ที่เธอให้ความเคารพและศรัทธามาก เธอจะกราบไหว้บูชาอยู่ตลอดเวลา และจะอธิษฐานให้หลวงปู่คุ้มครอง ให้เธอเดินทางปลอดภัยทุกครั้ง หลวงปู่สวง ชาวสุรินทร์จะเรียกหลวงปู่ว่า หลวงตาแคลง แคลงเป็นภาษาเขมรแปลว่าว่าว เนื่องจากหลวงปู่สวงชอบทำว่าว แล้วก็ชอบวิ่งว่าวให้คนดู สิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดก็คือ หลวงปู่สวง วิ่งว่าว ฝ่าป่าข้าว คือข้าวที่กำลังจะออกรวงสูงเต็มนา โดยหลวงปู่จะวิ่งว่าวของหลวงปู่ ฝ่านาข้าว ทุกคนที่อยู่ณที่นั้น ต่างก็เห็นหลวงปู่วิ่งลงไปในดงต้นข้าวจริงๆและเมื่อหลวงปู่วิ่งผ่านไปแล้ว พอไปดูใกล้ๆกับต้นข้าว กลับไม่เห็นร่องรอยของการวิ่งผ่านของหลวงปู่เลย ต้นข้าวอยู่อย่างปกติ เป็นเรื่องอัศจรรย์มาก แม้แต่บางครั้งที่หลวงปู่สวงวิ่งว่าว ยามที่ไม่มีลม แต่ว่าวก็ยังขึ้นได้ เราวกกลับเข้ามาถึงเรื่องพยาบาลสาวกันต่อ เธอได้มีโอกาสไปกราบนมัสการขอพรสรีระสังขารหลวงปู่ที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ และในครั้งนี้ ขณะที่เธอกราบสรีระสังขารของหลวงปู่นั้น เธอก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอเป็นลูกศิษย์ เป็นลูกเป็นหลานหลวงปู่ แล้วเธอยังบวชชีพราหมณ์รักษาศีล ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดไพรเป็นเวลาเจ็ดวัน พร้อมกับเพื่อนอีกสี่คน โดยมีหลวงพ่อพุธวายโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา นำทำวัดสวดมนต์ นั่งสมาธิภาวนา ทำให้เธอรู้สึกว่า จิตใจเธอสงบสบาย ไร้กังวล ไม่คิดถึงเรื่องอื่นๆได้ผ่อนคลายทั้งกายและใจ หลวงพ่อพุธสอนให้กำหนดลมหายใจเข้าออก ให้รู้ทุกขณะที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก เธอเล่าว่า ในวันแรกๆทำยากอยู่เหมือนกัน แต่พอผ่านไปได้สักสองสามวัน เธอก็รู้สึกสบายใจขึ้น จิตเริ่มนิ่ง ในขณะที่นั่งสมาธิอยู่นั้น หลวงพ่อพุธท่านได้พูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมของท่าน ซึ่งเป็นประสบการณ์จริงในการปฏิบัติ และได้นำเรื่องเกี่ยวกับศีลาจารวัตร คุณในวิเศษ อิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ของหลวงปู่สวงมาเล่า เมื่อเธอได้ฟัง ก็ยิ่งเกิดความประทับใจในตัวหลวงปู่สวงมากขึ้น มีความเชื่อมั่น มีความศรัทธาเพิ่มเป็นทวีคูณ หลวงพ่อพุธได้เล่าว่า ท่านได้ปฏิบัติธรรมอยู่ในถ้ำเขาแหลม หรือที่เขาเรียกกันว่าถ้ำโพรง ที่อำเภอขุนหาญ ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณยี่สิบกิโลเมตร ท่านปฏิบัติเอาจริงเอาจัง ด้วยการอดอาหารเก้าวัน แต่ในขณะที่ท่านอดอาหารอยู่นั้น การปฏิบัติธรรมของท่าน ก็เจริญก้าวหน้ามาก และหลวงปู่สวงก็ได้ไปสอนธรรมแก่ท่านในสมาธิด้วย สอนด้วยการทำให้ดู และท่านยังเห็นหลวงปู่สวง ไปให้กำลังใจอยู่เสมอ จากนั้นหลวงพ่อพุธก็สอนให้พวกเธอแผ่เมตตา อุทิศส่วนกุศลแก่สัตว์น้อยใหญ่ ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับไปที่พัก เมื่อเธอกลับมาถึงห้องพัก จัดการทำภารกิจส่วนตัวเสร็จ ก่อนจะล้มตัวลงนอนเธอก็ไหว้พระ อธิษฐานให้นอนหลับฝันดี มีความสุข ในขณะที่เธอกำลังเคลิ้มเคลิมเหมือนจะหลับแต่ไม่หลับ เธอได้เห็นภาพหลวงปู่สวง ท่านเข้ามาพูดด้วย เหมือนดั่งท่านยังมีชีวิต ทำให้เธอรู้สึกดีใจและอบอุ่นมาก หลวงปู่สวง ได้พูดว่าอะไรบางอย่างเธอจำไม่ได้แล้ว แต่จำได้แต่เพียงอย่างเดียวว่า ตัวเองดีใจ และมีความสุขมาก แต่เธอแน่ใจว่าในตอนนั้นเธอยังไม่ได้หลับ เมื่อรักษาศีลครบเจ็ดวัน เธอก็ลาสิกขา ก่อนที่จะออกจากวัดเพื่อกลับบ้าน หลวงพ่อพุธ ท่านได้มอบเหรียญหลวงปู่สวง รุ่นข้าวน้ำดีเศรษฐีใจบุญให้กับทุกคน ทุกคนดีใจมาก ยิ้มแก้มปริกันทุกคน เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอก็รีบนำเหรียญไปให้ช่างใส่กรอบให้ แล้วนำไปใส่สร้อยคล้องคอตลอดเวลา จนกระทั่งกลางปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบ เธอกับเพื่อนอีกสองคน เดินทางไปพัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อไปวิ่งเหมือนเช่นเคย โดยเธอเป็นคนขับรถเอง เมื่อไปถึงพัทยา ก็เข้าที่พักแล้วรีบพักผ่อน เพื่อเตรียมตัววิ่งแข่งขันในวันรุ่งขึ้น หลังจากที่เธอกับเพื่อนวิ่งแข่งขันเสร็จ ก็ออกเดินทางกลับบ้าน ซึ่งเธอเป็นคนขับรถเหมือนเดิม แล้วขากลับ เธอใช้เส้นทางชลบุรีกบินบุรีพนมสารคาม เธอขับรถด้วยความเร็วพอประมาณ ขับไปก็คุยกันไปกับเพื่อนอีกสองคน คุยกันกำลังเพลินๆ ก็มีรถของการไฟฟ้าสีส้ม วิ่งตัดหน้ารถของเธอ ทำให้เธอต้องเหยียบเบรกอย่างแรง เสียงล้อบดกับพื้นถนนดังสนั่น เธอหักพวงมาลัยไปทางขวามือ รถเสียหลัก หมุนกลับมาทางซ้ายมือ แล้วก็ตกลงไปข้างทางในขณะที่รถกำลังเสียหลักอยู่นั้น เธอรู้สึกเหมือนกับตัวเธอนั้นลอย และได้ยินเสียงกระซิบข้างหูว่า ไม่ต้องกลัวกูอยู่ด้วย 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 มีเสียงพูดถึงสามครั้ง หลังจากนั้น เธอก็มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ตกอยู่ข้างถนนแล้ว กลิ่นไหม้ฟุ้งตลบอบอวนไปหมด เธอหันไปมองเพื่อนอีกสองคน ปรากฏว่าทุกคนปลอดภัย ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด แต่เพื่อนทั้งสองคน หน้าซีดมากด้วยความตกใจ เธอจึงจับมือเพื่อนและพูดว่า ทำใจดีๆนะ เราไม่เป็นอะไรหรอกเราปลอดภัยแล้ว ทั้งเธอและเพื่อน จึงค่อยๆเปิดประตูรถเพื่อจะลงไปดูรถ ปรากฏว่ารถไม่มีร่องรอยอะไรเลย อยู่ในสภาพปกติ เหมือนก่อนเกิดเหตุ อีกสักพักหนึ่งก็มีชาวบ้านพูดกันว่า ให้ตามรถมายกรถของเธอ ชาวบ้านพูดกันอยู่สองสามครั้ง แต่ในขณะนั้น เธอกลับได้ยินเสียงกระซิบข้างหูของเธอ เธอรู้สึกเหมือนถูกสั่งให้ไปที่รถ เธอเดินไปที่รถ แล้วเปิดประตูรถ เข้าไปนั่งสตาร์ทรถ แล้วขับขึ้นไปบนถนน ซึ่งมันชันมาก แต่เธอก็ขับขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย พวกชาวบ้านที่เห็นต่างพูดกันว่า เฮ้ยรถคันนี้ขึ้นมาได้ยังไง อัศจรรย์จริงๆเลย ชาวบ้านหันมาถามเธอว่า ในรถน่ะมีอะไรดีเหรอ ขอได้ไหม เธอจึงตอบว่า ดิฉันมีเหรียญหลวงปู่สวงค่ะ ดิฉันมีองค์เดียวที่ติดตัว ถ้าให้ไปแล้ว ดิฉันจะใส่อะไร และที่ดิฉันรอดมาได้ในครั้งนี้ ก็เพราะหลวงปู่สวงองค์นี้คุ้มครองค่ะ เมื่อพูดจบ เธอก็ขึ้นรถกลับบ้าน ครั้งนี้เธอขับด้วยความระมัดระวัง จากอุบัติเหตุในครั้งนี้ ทำให้เธอและเพื่อนเหมือนได้เกิดใหม่ ต่างยกมือสาธุ ระลึกถึงหลวงปู่สวง ที่ช่วยให้รอดชีวิตในครั้งนี้ ขอกราบขอบพระคุณที่หลวงปู่ท่านเมตตา แผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองลูกหลาน และจะขอเทิดทูนหลวงปู่สวง ตลอดชีวิตของลูก ขอให้หลวงปู่สวง จงอยู่ในทิพยวิมาน มีพระนิพพาน อันเป็นแดนเกษมตลอดไปเทิน ออยเตียนสรูน ออยเพิ่มพูน บายตึกเจีย อิดิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิดิกิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ